นะครับ ก็เว็บนี้ก็ยังจ่ายปกติยังจ่ายดีปกตินะครับ ก็ประมาณนี้เว็บนี้ เพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ นะครับวันนี้อยู่กับผมช่อง moneyonline นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับเพื่อนๆก็ลองมาถ้าเพื่อนๆคนไหนดูเว็บไหนอยู่หากสงสัยว่าเว็บนั้นยังถอนได้อยู่ก็หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปนั้นได้นะครับผมจะตอบไปทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ผมก็ได้ทำไว้ให้แล้วนะครับเป็นอัปเดตการถอนเว็บบอทเว็บขุดแล้วก็เว็บเคลมนะครับเพื่อนๆคนไหน ชอบอันไหนก็เลือกทำกันได้นะครับก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาอัปเดตเว็บนี้นะครับ เห็นมีเพื่อนคนนึงถามผมมานะครับว่าเว็บนี้ถอนไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูว่าวันนี้ถอนได้หรือเปล่านะครับชื่อเว็บว่า Litecoin Hot นะครับประมาณนี้วิธีการสมัครนะครับเราก็กดที่คำว่าเริ่มตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับเขาก็จะอัปเดตระบบใหม่เขาจะเลื่อนลงมาไว้ล่างสุดเลยนะครับวิธีการเข้าสู่ระบบลงชื่อแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญ Dogecoin นะครับ เพื่อนๆก็ลองกดเข้ามาดูได้นะครับ แล้วก็กดมาที่คำว่าเข้าสู่ระบบเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนที่สมัครไว้แล้วนะครับก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับโฆษณาก็อาจจะเยอะนิดนึงนะครับ โอเคแล้วก็ลิงก์กระเป๋าเรามาใส่เป็นผมก็จะใช้เป็น Faucet Pay นะครับ พอเรา reCAPTCHA เสร็จแล้วกดล็อกอินเลยนะครับ นี่นะครับเขาบอกว่าเจอบัญชีของเรานะครับ โอเคก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างนี่นะครับเขาก็กำลังขุดให้เราเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็วันนึงแนะนำให้เข้ามาดูเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่เข้ามานี่นะครับเพื่อนๆลองมาอ่านสีแดงๆตรงนี้นะครับเขาบอกว่าอันตรายหากคุณไม่เข้าสู่ระบบบัญชีของคุณจะถูกลบโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ผู้อ้างอิงที่ใช้งานอยู่นะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเคเรามาดูเมนูนี้ก็จะมีเป็นเหรียญ Dogecoin ให้เราด้วยนะครับแต่เหมือน Bitcoin ผมลองแล้วต้องเติมนะครับเหมือน Bitcoin Cash นี่ไม่แน่ใจนะครับแต่ Dogecoin นี่ถอนได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้วิธีการถอนเขาอัปเดตเว็บใหม่นะครับวิธีการถอน นี่นะครับเราก็มาดูเขาอัปเดตระบบเว็บใหม่เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนี่นะครับติดต่อตรงนี้เราก็มาดูตรงที่คำว่าติดต่อตรงนี้นะครับก็คือ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แล้วก็กดออกไปเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นนโยบายนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นนโยบายที่อยู่ของเขานะครับก็อยู่ที่ อินโดนีเซียนะครับ นี่นะครับ อีเมลก็ใส่ไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ติดต่อของเขานะครับ ติดต่อเว็บเจ้าของเว็บนะครับ โอเค แล้วก็กดย้อนกลับไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขีดจำกัดในความรับผิดชอบนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนโยบายส่วนตัวนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดูได้ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ นโยบายส่วนตัว เพื่อนๆก็ลองเลื่อนลงมาอ่านดูได้นะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเว็บเขาทำงานอย่างไรนะครับ เราก็กดเข้าไปดูได้นะครับ โอเค พอเรากดเข้ามาดูเราก็ดูตรงนี้เนี่ยครับ แพลตฟอร์มการขุดตรงนี้นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริการเกี่ยวกับธุรกรรมคำถามที่พบบ่อยตรงนี้นะครับคำถามที่พบบ่อยการลงทะเบียนอย่างไรถอนเงินอย่างไรจำนวนฝากขั้นต่ำจำนวนการถอนขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดูกันได้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมนะครับ ขออัปเดตระบบใหม่ ระบบใหม่คือวิธีการถอนทั้งหมดจะอยู่ข้างล่างทั้งหมดนี้นะครับ อยู่ข้างล่างตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค หน้าเว็บตรงนี้ก็สมัครมาแล้วก็เข้ามาทุกๆวันนะครับ ตอนนี้เหรียญผมก็ปล่อยขุดอยู่ประมาณนี้นะครับ ความเร็วก็ได้มาอยู่ที่ 1 LH ทับ S นะครับกำไรรายวันเราก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค เราเลื่อนลงไปดูล่างสุดนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการถอนฝากเงิน อันนี้ก็จะเป็นของ Dogecoin นะครับ เพื่อนๆจะทำ Dogecoin ก็มากดได้หรือยังไงก็มากดกันดูได้นะครับ ก็จะมาดูวิธีการถอนตรงนี้นะครับ วิธีการถอน ก็ถอนเข้ากระเป๋าอะไรก็ได้นะครับ กระเป๋าหลักก็ได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆถอนเข้ากระเป๋าหลักนะครับ ก็ใส่ตรงนี้ไป ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะถอนเข้ากระเป๋าอะไรก็ได้นะครับ นี่นะครับ ถอนเข้ากระเป๋าหลักเพื่อนๆก็เลือกช้อยตรงนี้ใส่แล้วก็ใส่จำนวน ค่าธรรมเนียมในการถอนนะครับ ก็คือประมาณ 1,000 ไลโตชินะครับ ขั้นต่ำก็คือ 0.01 LTC นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นถอนเข้า Faucet Pay นะครับ ถ้าถอนเข้า Faucet Pay จะไม่มีขั้นต่ำก็คือค่าธรรมเนียมก็คือ 10 ไลโตชิ ขั้นต่ำก็คือ 50 ไลโตชินะครับ ก็คือถ้าเราถอนก็จะได้อยู่ที่ 5,130 นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็วิธีการถอนเราก็เลือกตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเขาก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับ แล้วก็กดถอนไปที่ Faucet Pay นะครับ นี่นะครับ เขาก็บอกว่า 459 Satoshi LTC ก็เข้ากระเป๋าเราแล้วนะครับ เราก็ไปเช็คดูว่าเหรียญเข้าหรือเปล่านะครับ ก็มีเพื่อนๆคนนึงมาถามผมนะครับว่าเว็บนี้ถอนแล้วยังเหรียญยังไม่เข้า ก็นี่นะครับ เหรียญก็เข้านะครับ เว็บนี้ก็สรุปได้เลยว่าจ่ายแต่ยอดตรงนี้อาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ ก็เมื่อกี้ตั้ง 5,000 ตอนนี้ได้มา 59 นะครับ ก็เว็บนี้ก็ยังจ่ายปกติยังจ่ายดีปกตินะครับ ก็ประมาณนี้เว็บนี้ เพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ ประมาณนี้เว็บนี้ก็จ่ายจริงนะครับ นี่นะครับ ก็ถอนได้เรื่อยๆ ผมก็ถอนมาได้เรื่อยๆ ผมก็สมัครมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ โอเค พอเราจะกดกลับนะครับ เราก็กดที่คำว่ารูปโลโก้ Litecoin ได้เลยนะครับ ก็จะเด้งเข้ามาหน้าหลักนะครับ นี่นะครับ เหรียญก็จะขุดใหม่ตามนี้เลยนะครับ ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น speed ก็คือได้กำลังขุดนะครับ อันนี้จะเป็นลิงก์กระเป๋า อันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยแปลภาษาสักครู่หนึ่ง อันนี้จะเป็นวันที่เริ่มต้น ผมก็เริ่มมาตั้งแต่ วันที่ 24 เดือน 8 2021 นะครับ ก็นี่ก็เท่าไหร่แล้ว นี่เดือน 10 แล้วนะครับ ก็ผมสมัครมาได้ 2 เดือนแล้วนะครับ ก็ยังจ่ายปกตินะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เขาอัปเดตระบบใหม่นะครับ คือระบบใหม่เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ ทุกอย่างจะอยู่นี่หมดเลยนะครับ แผนควบคุมการถอนเงินฝาก แล้วก็ Dogecoin ตรงนี้นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็จะมาอัปเดตว่าเว็บนี้ยังจ่ายอยู่หรือเปล่า ก็ได้ผลสรุปว่ายังจ่ายอยู่ปกติ แต่ยอดจะไม่เป็นตามความเป็นจริงนะครับ อย่างกับยอดตามความเป็นจริงเมื่อกี้ของผมมีตั้ง 5,000 นะครับ แต่ได้จริงๆ 400 เองนะครับ แต่ก็ยังดีที่เขายังจ่ายเรานะครับ เราไม่ต้องทำอะไรมาก เราก็แค่ เข้ามาทุกๆวันนะครับ ถึงยอดขั้นต่ำนะครับ เราก็กดถอนถอนถอนได้เลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ